ลูกปืนนัดแรกขอดูฝีมือหน่อยแม่นไม่เบาแต่เลยเป้าไปเยอะของฉันเข้าเป้าตลอดไม่จริงจริงสิเห็นจัจงเอ้านายพ่อไม่ว่าจะหนีไปไกลแค่ไหนจะหลบในหลุมลึกเท่าไหร่ฉนะ <sm all> ันก็ตามเธอหนาพูดแบบนี้ฉันเขินตัวบิดหมดแล้ว จากนี้ไปทั้งชีวิตที่สั้นลงทุกวินาทีเรื่องไงเราถูกติดตามขอให้ได้มันขาบเรา8ป,ปีก่อนผมเกณฑ์สคนนี้มาเข้าหน่วยที่ชื่อว่าชา a d o w f o r เราเคอยจัดการงานสกปรกทั่วเ,เรามีลูกแล้วทํางานแบบเดิมไม่ได้อีกต่อไปชา o w โ o ฟอสมีกฎเล็กอยู่หนึ่งข้อเข้าแล้วห้ามออกผมจะมาอยู่อย่างวากตัวอีกแล้วเราจะเป็นไฟายล่ามาันส์ทีแปลว่าเราต้องมีตูดช่วยป้ากับลูกจ้างจะเล่นซินเดอร์เหมือนกันเราจะล่อพวกมันให้เละเป็นโจกโจกที่ถูกสิบรอยเหยียบด้วย อยากทคากับันบ้าใไมแจจัดมาได้เลยม,ม่ไดงานพวกวายมันได้ยาใช่มอยาพูดยแกพรากสิ่งที่ฉันรักที่สุดไปฉันก็จะพรากลูกไปจากแกเหมือนกันครอบครัวคือที่สุดสำหรับฉัน ฉันพร้อมที่จะฆ่าแม่งทุกคนเพื่อปอกป้องเหลือเท่าไหรสองนัดฉันเหลือนดสุดท้ายกระสุนสำรองควรเป็นของฉันนี่มันไม่ใช่กระสุนสำรองคุณล้วงม,มาให้ฉันดีกว่าเพราะฉันแม่นกว่าคุณแม่นกว่าแม่นแล้วนักบุญจราชนพตรคนไร้เงานี่ใครป้ากับลุงเหรอเปิดเท้หน่อยได้ไหมครับ เอาเพลงครบซ้อนไหมนูเพลงนี้ได้เลยถูกใจอย่างแรงกันไป8พฤษภาคมนี้ในโรงภาพยนตร์